สวัสดีครับผมมนชัยคมในฝัก นะครับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก นะครับ ตามที่ ได้เกริ่นไว้เมื่อคลิปที่แล้วว่าเดี๋ยวเราจะ นำคลิป ที่ เคลือบยูริเทน นะครับของมีดเหน็บ นะครับโดยเฉพาะเล่มนี้นะครับเป็นไม้สาทร เพราะว่าเมื่อคลิปที่แล้วนะครับเมื่อคลิปที่แล้วเป็นงาน เคลือบน้ำมันทั้งหมดนะครับเป็นน้ำมัน teak oil นะครับก็จะดูด้านๆนะครับในแนวคลาสสิก แต่ชุดนี้นะครับ เคลือบยูริเทน นะครับก็จะมาในแนวเงาเงา นะครับ สถานที่ถ่ายทำก็อาจจะดูแปลกๆตาไปจากทุกคลิป นะครับเพราะว่า ออกมาถ่ายข้างนอกนะครับเป็นเวลากลางวันนะครับปกติแล้วจะทำคลิปในช่วงของ ค่ำๆนะครับ ยังเหลือสองเล่มสุดท้ายนะครับ จากแปดเล่ม นะครับที่ขึ้น งานพร้อมกัน นะครับมีแปดเล่มนะครับส่งลูกให้ลูกค้าไปแล้ว ห้าเล่มนะครับห้าชิ้นงานด้วยกัน นะครับเพราะว่าเป็นงาน teak oil ก็จะไปก่อนนะครับ งานเคลือบเงาก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ การเคลือบเงานั้น นะครับใช้เวลาอยู่ที่ประมาณสองวันนะครับ เพราะว่ากว่าจะรอ ให้ยูริเทนมันแห้งสนิท นะครับการลงซ้ำในแต่ละรอบ นะครับต้องใช้เวลา ก็เหลือสองเล่มนะครับมีดหนึ่งเล่มกับ ขวานอีกหนึ่งเล่ม นะครับเดี๋ยวชมมีดกันก่อนนะครับเป็นของผู้ใหญ่แมววัดไร่ขิง นะครับวัดไร่ขิงนครปฐม นะครับเล่มนี้ ใบมีดนะครับ ผู้ใหญ่ส่งมาให้นะครับผู้ใหญ่เป็น ส่งแล้วก็ให้มาประกอบ ด้ามฝัก นะครับ เป็นมีดเหน็บขนาด สิบนิ้ว นะครับเป็นมีดเหน็บขนาดสิบนิ้ว นะครับ จาก รูปลักษณ์แล้วนะครับก็อาจจะดู แปลกๆตาไปนิดนึงนะครับเพราะว่า ในส่วนของด้ามนะครับจะออก ในลักษณะแนวตรง นะครับปกติแล้ว งานของช่างที่ทำอยู่นะครับก็จะเป็นลักษณะ โค้งๆนะครับหรือว่าจะเป็นทรงของเขาเรียกว่าทรงพระรามเดินดงนะครับจะมีลักษณะโค้งแล้วก็ ทำแอ่นที่ท้ายด้ามนะครับ เป็นไม้สาทรนะครับเป็นไม้สาทรอย่างที่เคยบอกไว้ได้เคยชม ตอนดิบๆไปแล้วนะครับอันนี้เคลือบเงาจบ นะครับ นะครับเป็นใบมีดที่ ส่งมาให้ทำนะครับ ปลอกคอเป็นปลอกคอกลึงสแตนเลสนะครับ ฝังลวดทองแดง นะครับ ต่อท้ายด้าม เป็นแผ่นอะคริลิกนะครับเป็นแผ่นอะคริลิกนะครับสีขาวกับสีน้ำเงิน นะครับส่วนตัวท้ายด้ามนี้เป็นไม้มะเกลือ นะครับ ทิ้งผิวไฟนะครับเล่มนี้ทิ้งผิวไฟนะครับ รับคมแล้วนะครับ เหมาะสำหรับใช้งานเป็นอย่างยิ่งนะครับเล่มนี้ กำลังสวยกำลังเหมาะเลยนะครับจับถนัดมือนะครับ ก็นำมาให้ชมก่อนที่จะส่งกลับคืนไปให้ ลูกค้านะครับ อีกเล่มหนึ่งนะครับ เป็นขวานนะครับเป็นขวานไวกิ้ง นะครับเล่มนี้เป็นไซส์ ที่ใหญ่ที่สุดนะครับคือขนาดหกนิ้ว นะครับด้ามเป็นไม้มะเกลือ นะครับด้ามเป็นไม้มะเกลือ ทำแบบชนิดมีร่องนิ้วจับ นะครับมีร่องนิ้วจับ ฝังเหรียญครุฑนะครับที่ตัวด้าม ส่วนปลอกนะครับปลอกจะเป็นไม้จันทน์ นะครับ ก็ มองแล้วไม่ขัดตามากเท่าไหร่นักนะครับสำหรับ ปลอกกับด้าม นะครับเพราะว่าปกติแล้วช่างจะ ทำงานชิ้นงานนะครับไม่ว่ามีดหรือว่าขวาน นะครับปลอกกับด้ามจะเป็น ไม้ชนิดเดียวกัน นะครับแต่ บังเอิญไม้ที่จะทำปลอกนะครับที่เป็นไม้มะเกลือไม่มีนะครับมัน มีเฉพาะนะครับที่จะทำด้ามได้เฉยๆนะครับก็เลยใช้ไม้จันทน์ นะครับซึ่งมี ลาย สีดำแซมกับสีขาว นะครับ คมกว้างหกนิ้วนะครับ เป็นขวานไวกิ้ง ภายใต้แบรนด์ตองหนึ่งนะครับของช่างเอียด จากจังหวัดตรัง ครับ ขวานตองหนึ่งจะมีหลายขนาดนะครับ ตั้งแต่สองนิ้วครึ่ง นะครับสามนิ้ว สี่นิ้วห้านิ้วแล้วก็หกนิ้วนะครับเล่มนี้ นะครับผู้ใหญ่แมวรับ ไปหลายเล่มแล้วนะครับสำหรับ ขวานตองหนึ่งนะครับโดยเฉพาะสามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้ว นะครับน่าจะอย่างละสองสามเล่มไปแล้ว ส่วนหกนิ้วนะครับคือคือความ กว้างของคมนะครับหกนิ้ว นะครับเล่มนี้เป็นเล่มแรกนะครับที่ผู้ใหญ่รับไป นะครับก็เป็นขวานที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับมีน้ำหนักมาก นะครับก็ คงจะมีแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้เพราะว่าเอางานพร้อมส่งมาให้ได้ชมกันเฉยๆ นะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับมนต์ชัยคมในฝัก นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ หรือสอบถามอะไรมากันได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ วิธีการทำ ด้ามฝัก นะครับซึ่งก็ทำคลิปลงไป ให้ชมกันเยอะแล้วนะครับหรือว่าท่านใดที่ยังไม่เห็นอยากจะ ให้ช่างสาธิตให้ดูใหม่นะครับยินดี นะครับหรือจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของ ราคา นะครับก็สอบถามมาได้เพราะว่า ช่างทำงานเป็นงานสั่งทำนะครับเป็น งานที่ลูกค้าสั่งนะครับแล้วก็ลงมือทำ นะครับช่างไม่ได้ทำขายนะครับไม่ได้ทำจำหน่าย นะครับไม่ได้มีหน้าร้าน นะครับ เป็นงานเฉพาะด้ามฝัก นะครับส่วนใบมีดหรือว่าหัวขวานนะครับช่างก็สั่งเข้ามาอีกทีนึง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงขอ จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ